สวัสดีครับ กับผมอดิศร เพียงเกษครับ สนทนา ตรงไปตรงมาคุยกับอดิศร ประจำวันอาทิตย์ที่ 7 มิถุนายน 2563 สวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ ออกกำลังกายกันครับ
สวัสดีครับ
ครับ <coughs> สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ
วันนี้ก็ หัวข้อสนทนาก็คงจะไม่พ้น เรื่อง สวยที่สมอง หรือว่าสวยที่ใบหน้าหรือว่าที่การกระทำ ศึก นางงาม กับนางงามตกรอบ
ครับ
ยังเป็นที่สนใจของ ประชาชนในโซเชียล
ครับ
นะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะมาทำเรื่องนี้เพื่อจะกลบ เกลื่อนความขัดแย้งที่รุนแรงของพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า เพราะว่าทางโฆษก พรรคพลังประชารัฐ มีตำแหน่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เขาบอกมันเป็นเรื่องธรรมดา มันลักษณะไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปโน่น รู้เรื่องธรรมะกับเขาด้วย เกิดขึ้นหมายความว่าตั้งพรรค เกิดขึ้นตั้งอยู่ตั้งมาตั้งหน่อยขัดแย้งกัน แล้วก็จะดับสลายไป แสดงเห็นว่าเป็นพรรคเฉพาะกิจ อย่างนั้นหรือเปล่า บิ๊กป้อมนะครับผมเองไม่อยากเรียกว่าบิ๊กนะครับ เพราะว่าไปไหนก็ถูกโซมปีกหิ้วปีก บิ๊กมันต้องบินได้นะ <laughs> นี่ไปไหนลูกน้อง หิ้วปีก นั่งตรงไหนหลับที่นั่น ก็ออกมายอมรับพยักหน้านะว่าอยากจะเป็น หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เอานะใครจะเป็นไม่เป็นเนี่ย ผมว่าความขัดแย้งของท่านนี่ทำให้ประเทศ ยิ่งตกต่ำลงไปนะครับ ไม่มีผลดีอะไรเลย การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น แย่งตำแหน่งต่างๆ ในรัฐบาล เพื่อจะบีบให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ปรับคณะรัฐมนตรี บ้านเมืองยิ่งตกต่ำไปเรื่อยครับ จะเอาเรื่องของ นางงามและนางงามตกรอบเนี่ยมากลบเรื่องนี้หรือเปล่า ครับ ผมคิดว่า สมน้ำสมเนื้อกันไหมครับโทษนะครับ สองคนเนี่ย
อ๋อ
เรื่องข่าว
ผมว่าก็ ต้อง <coughs> ดูแล้วก็ สมน้ำสมเนื้อกันนะครับเพราะว่าอีกคนก็ไม่ฟังอะไรเลยอีกคนอธิบายยังไงก็ไม่ฟังนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างความคิด ต่างคนต่าง เรียกว่าอะไรล่ะ จะ เอาชนะกันนะครับ แต่ผมว่าดูแล้ว
เห็นบอกมีเหตุฟ้องร้องกันเนี่ย
มีเหตุฟ้องร้อง
แจ้งความกัน
ก็ยังไม่หยุดนะครับ
อีกคนหนึ่งบอกจะฟ้องแพ่งด้วย
ดูตามข่าวก็ยังกระทบกระทั่งกันตลอดนะ
ฟ้องแพ่ง ถ้าชนะคดีก็จะเอาไปเลี้ยงหมาจรจัดน่น
ครับ
อีกคนหนึ่งฟ้องแพ่ง
อีกคนก็จะไปให้
การแต่งตัว
แต่งเด็กแต่งตัวดี <laughs> ความคิดแต่ละคนนะครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์สังคมมันได้ประโยชน์เลยมั้ย
ผมว่า ประโยชน์นะแทบหาไม่ได้เลยครับ <chuckles>
เอ๊ะทำไมทุกคนไทยถึงสนใจเขาเนี่ย สนใจเรื่องนี้
เรื่องครอบครัว อยากรู้ว่า อะไรล่ะนางงาม สองค่ายนางงามตกรอบกับนางงามที่
นางงาม
มีความรู้ความสามารถกว่าจะได้เป็นนางงามนางสาวไทย ท่านก็ ดร.บุ๋มก็ ให้ความรู้เยอะนะครับให้ความรู้ทั้งทางทีวีโทรทัศน์ ให้ความรู้กับประชาชนเรื่องกฎหมายนะครับเราก็ฟังมานาน แต่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นสสลงพื้นที่ ส่วนราชบุรีก็คงจะรักมาก แต่
ท้าทายเขาไปลงสสในเขตราชบุรี
ถ้าลาออกแล้วให้พอท่านดร.บุ๋มไปลงไม่รู้จะเป็นยังไง ก็อยากเขียนอยู่เหมือนกันครับถ้าลาออกแล้วไปเจอกันที่ราชบุรี
คือการลงสสมันต้องมีภูมิลำเนาในการเกิดอะไรทำนองนี้นะครับ
อืม
ถ้าท้าทายกันเพื่อทำความดีเนี่ยไม่น่าจะเสียหายเลยนะ
อืม
นี่ท้าทายไปเพื่ออะไร
<chuckles> ใช่
สนามกลางน่าจะเป็นกรุงเทพมหานครนะ
ครับ
ครับ
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะ
น่าจะลองดู <laughs>
โอ้
<laughs> คือคนที่เป็นสสผมพูดเมื่อวาน แน่นอนครับมีประชาชนเลือก เขาศรัทธาก็เลือกหนึ่งเลือกตั้งโดยบริสุทธิ์สองเลือกตั้งโดยการโกง ด้วยการโกงคะแนนซื้อสิทธิ์ขายเสียง นะ ผมว่าการเลือกตั้งของพวกเรายังวนเวียนวังวนอยู่ตรงนี้อยู่ โดยเฉพาะกกต.ของประเทศไทยเนี่ย ปัดเศษ คิดคะแนนก็ยังอะไรไม่รู้ได้ยินข่าวว่าช่วยเหลือกันมีบ้างอยู่ ก็อยากมองให้มันเป็นประโยชน์หน่อย ว่าความขัดแย้งที่กินหน้าเนื้อข่าว ในโซเชียลเนี่ย คุณที่เป็นสสเนี่ย คุณไม่มีงานทำหรือไงอ่ะผมว่าไงนะ ไปทำงานในคณะกรรมาธิการ ไปทำงานในสมัยประชุมเนี่ยเตรียมเอกสารจะอภิปราย จะมีเรื่อง ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ ในสัปดาห์นี้นะดูท่านะครับ เพื่อตรวจสอบการใช้เงิน 1.9 ล้านล้าน
ครับ
คุณไปเตรียมเอกสารพวกนี้ไม่ดีกว่าหรือ หรือแม้กระทั่งงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 คุณเตรียมอภิปรายชี้แจง หรือไม่ ไม่ใช่มา เกะกะละลานประชาชนนะครับ ผม ถ้าให้เลือกเนี่ยผมก็ต้องเลือกที่ฝ่ายถูกต้อง การวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องธรรมดา เขาจะดุจะด่าจะว่าสสบ้างสสไม่ใช่มนุษย์พันธุ์พิเศษนะครับ เป็นคนที่ต้องรับใช้พี่น้องประชาชน นะ ผม
ใจได้
แล้วจะยุติยังไงเนี่ย ศึกนางงามเนี่ย
ผมว่าก็น่าจะทางศาลนะครับ ดีที่สุดเพราะว่า
ฮะ
จริงๆไม่มูลเหตุไม่มีนะครับเขาเรียกว่า
มูลเหตุมาจากไหน
ฟังเขาเรียกอะไรโบราณว่าอะไรจับฟังไม่ได้สับจับมากระเดียกนะครับ ก็ค่อยๆคุยกันก็เข้าใจแล้วนี่มันเขายังอธิบายอยู่
โอ้
ก็เอามาเป็นเรื่องซะแล้ว
พวกการเมืองมา
กบการเมืองมากกว่า เพราะว่ามันไม่มีเหตุไม่มีมูลมาเลยผู้หญิงด้วยกันทั้งคู่
ครับ <laughs> ผมต้องฟ้องพี่น้องชาวราชบุรีแหละครับ
ครับ
อืม
ปล่อยให้เจอสสท่านก็ตักเตือนหน่อยนะครับ ไม่ใช่ไปยุ ให้มาทำ ไม่ใช่ให้หลุดจากเชือกกันเลย <laughs> มาเห่ามาหอนมากัดเขาเอง ผมว่าไม่ดีในฐานะที่เคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ก็อยากให้น้องๆลูกๆหลานๆ ที่เป็นรุ่นหลังเนี่ย รักษาภาพลักษณ์ ของสสไว้หน่อยนะครับ วันนี้ก็สนทนาก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะ
ยังไม่ได้ข้อสรุปครับแต่ว่าก็
ที่เราสนทนากัน
จริงๆแล้ว ท่านเป็นสสก็ฟังชาวบ้านเขาบ้าง ไม่ต้องไป เขาเรียกว่าอะไร กดขี่อะไรเขาอย่างเงี้ยนะครับ เราเป็นสสแล้วก็ฟังเขา ถูกผิดก็อธิบายเขาฟัง คุยกันภายในก่อนก็ได้ ไม่ต้องมา ตามหน้าสื่อ
ขึ้นลงขึ้นศาล
สรุปแล้วก็คงจะผมว่า ขึ้นลงขึ้นศาลสรุปแล้วผมว่าก็น่าจะกบข่าว การทะเลาะกันของพรรค พลังประชารัฐมากกว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับไอ้เรื่อง อะไรมากมายนะครับ
คุณปนัดบุ๋มปนัดดาเขาก็เป็นทำมาหากินเขาเป็นอาจารย์มหาลัยเกษตรศาสตร์จบปริญญาเอก นะ ก็แซวกันไปแซวกันมาไม่ได้เรื่องหรอก ฮะ แซวเรื่อง การเยียวยาได้ครบหรือยัง จะป้องกันโควิดยังไง จะยกเลิกพระราชกำหนด ได้หรือไม่เนี่ยจะได้ประโยชน์มากกว่า
วันไหน ใช่ครับ
ใช่ไหม
เรื่องปากเรื่องท้องประชาชนวางแผนยังไง หลังจาก จะเปิดคลายล็อกระยะที่
ที่สี่
4แล้วเนี่ยจะทำยังไง จะวางแผนจะกักตัวยังไงจะกินข้าวยังไงจะหาเงินยังไง คนต่างชาติเข้ามาจะเข้ามาได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
จะได้ภาษีจากต่างชาติเยอะๆ แต่ ปลอดภัยของโควิดมาอันดับหนึ่งนะครับต้องมาอันดับหนึ่งเลยนะครับ
น่าจะสนทนากันเรื่องพวกนี้เนาะ
ครับ
ก็มีนักร้องบางคนนามสกุลรากแก่นที่ผมพูดเมื่อวาน คุณคิตตี้รากแก่นบอกว่า ขอร้องสสพวกเนี้ยอย่าบริจาคร่างกายนะตอนตายให้แก่โรงพยาบาล เพราะอะไรครับเพราะผ่าไปผ่ามา ศพอาจารย์ใหญ่ ผ่าไปที่กะโหลกมันไม่มีสมอง <laughs> วันนี้นะประชาชนด่าเจ็บเลยครับ ครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ